ระวังเด้อ บ่มากะยาเจ้านั่นรอแต่แอน
อ้าว
แอนนะฮะ
ใช้เว้าแล้วล่ะบ่น่ะ
ฮะในซ้ายว่าถึกเลขน่ะแล้ว บ้าอีกแล้ว
เดี๋ยววันหน้ากันสิไป
เอามันหนาอยู่วันนี้รู้แหละเจ้าเป็นบ้าวะ มาแล้วแม่
วันหน้าสิไป
ก็มาเดี๋ยวนี้แล้วแหละ
มื้อหน้าไปมาบ่เห็นแน่เนาะเอ้ยเพ็ญ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
คือว่าทางเอ้ยเพ็ญนี่
เอาพอแหละ
อ๋อ
ว่าง่ายๆเท่าหาเงินได้เท่าได้จะมีเนาะ
เออจำบ่ได้ก็ไปหาคนใหม่ที่เนาะ
เพิ่นสิบ่
เอาแล
เอ้ย้สิไปแค่
ว
เพิ่น
ยังคนเดียวเนาะโลกมันพี่คนเดียวเออ
เลือกเอาเลยบ่ไอ้เพน
เลือกกันแล้วข่อยเนาะ
สิบ่ไปหาผู้สาวใหม่บ่คำว่านั่นน่ะ
โอ้ยเซิร์นแล้วแหละ ก็ให้เอาแล้วก็บ่ได้แค่
บ่ได้
ถ้าเพิ่นหาเงินได้เอ้ยเพ็ญสิท่าได้บ่เอ้ยเพ็ญ
จะ
ฮะ
ในได้แล้วไปจะจากเนาะ
บ่สมมุติว่าคือว่าปีหน้านี่เพิ่นหาเงินบ่พอนี่ถ้าก็อีกก่อนปีนึงนี่เจ้าก็สิท่าอยู่บ่ท่าได้อยู่บ่
บ่ฮู้
หาเงินใกล้สิได้บัดผู้สาว บอกว่าข่อยบ่เอาเจ้าแล้วข่อยสิไปเอาผู้ใหม่เดี๋ยวผิดหวังแน่นอนพ่อแพะ
แม่
เงินใกล้สิจุบเลย อด หาอดตั้งว่าปีสองปี จ่ายหยังก็อดเอาบัดเงินสิพอบัด ผู้สาวบ่เอาจ้อย
ฟังได้แหละ
จักสิว่าจังได๋ข่อย
ให้ข่อย
บ่ให้กันตาย้อยบ่ได้ข่อย
ให้ได้แบบนั้นเนาะเพนเนาะ
เตรียม เลย ยังเงินสิพอเลย2 ล้านตอนนี้มันได้อยู่ล้าน8ล้าน9เลยนี่ยังแสนเดียวจังซี่สิพอเลย
สินสอดจุบแล้วบัดผู้สาวเอาผัวปะ
แม่น แม่น
อันนี้ในเพลงเพิ่นน่ะ
ไปหา หน่อไม้หน่อมันไปหาหยังทอดโฮมขายสะสมไว้บัดสุดท้ายมาโดด ผู้สาวไปนำผู้บ่าว มีชะม้อย
เจ้าหาไว้ก็ได้เจ้าหาไว้จะก็โอเคนะ
มันก็แล้วแล้ว หาบ่ไหวแล้วมันหายากได้เนาะพ่อแพทย์
เรื่องเจ้าแหละคุยหาใหม่ก็ได้
เพื่อสิได้ หาซอยกันแต่งนำกันบ่ได้ก็เอ่ยเพิ่นตื่ม
บ่เหลวสิไปแต่งเอ้าผู้ชายมันก็เปรียบข่อยเนาะ
บ่แล้วแบบว่าติดหนี้ก่อนนะดาวนะเนาะ
อีบ้า บ่เลย ข่อยได้ก็ได้ส่ำนั้น
ดาวก็บ่ได้บ่
ข่อยบ่ได้ข่อยก็พาคนใหม่เนาะ
บัดคือเขาว่า เอากันก่อนแล้วจึงพรคาดองตามหลังก็คือว่ามีเนาะ เฮาได้ยินเขาว่าเขาฮ้องเพลงนะเอากันแล้วบัด พากันไปหาเงินเมืองไทยผู้ มาซอยคาดอง ข่อยก็อยากได้เจ้าเจ้าก็อยากได้ข่อย ซอยกันว่าซั่น
อ๋อ
มีเห็นหลายคู่เด้อพ่อเป็ดเด้ย
แม่นบ่ไอ้เพน อ่าต
แต่เอ้ยเพิ่นลาวลูกยังบ่ทันใหญ่ไปบ่ได้
สำลูกเอ้ยใหญ่ไปแล้วสิอยู่ยังลาวนี่
ไหนที่ไอ้เพนว่าสิไปเฮ็ดเวียกได้ซะ
เอ้ยเรียกกันยังเบิ่งอยู่เนาะ ใช้ทางเบิ่งเบิ่งก่อน
เบิ่งสถานการณ์เนาะ
ได้ก็เฒ่าแก่นั้นแล้วก็ให้ขี่รถมาแต่ละมื้อมาเฮือน
โอ
เฒ่าแก่อ้ ยู่ไสน่ะ
เออเฒ่าแก่อยู่ในเมืองหมดเลย
เฒ่าแก่ เพิ่นเฮ็ด
เออเพื่อนสิเฮ็ดร้านอาหารเด้
ร้านอาหาร
ร้าน8ร้าน9นี่แหละถามเบิ่งก่อน
ว้าอยู่ร้านอาหารนี่ห่วย ถือว่า
ถูกเติบแล้วก็ยามันถูกก็ยา
ไฮโซได้เติบได้ไฮโซได้อยู่ร้านอาหารได้ มันบ่คือได้ร้านขายกับข้าว
ยามัน
มันต้องใหญ่ได้ร้านอาหารเนาะ เพิ่นเปิดตอนไหนเอ่ยเพิ่นตอนเว้นตอนคืน
กลางเว้น
จักโมงจะหาจักโมงอะนะ
5 โมงต้น8 โมง10 โมงก็คือเลิกได้
ประมาณนี้เนาะ
ก็ยามันหน่อยอดเอา ล้างถ้วยล้างบวงนั่นแหละพอได้ใส่
แนวนั้นแหละว่าเพราะว่าคันบ่ล้างถ้วยล้างบวงก็ เป็น เชฟกระทะห้างแหละ เชฟกระทะห้างแล้วเป็นผู้เป็นกุ๊กและคำว่าเฮ็ด ในกินแซ่
เป็น บ่เป็นเฮ็ดได้กิน
หลายคนอยู่บ่อันบนประเทศนะ
เออก็บ่หลายปานใด4-5 คนนี่แหละก็บ่เอาหลายปานใด
ห้านเพิ่นอยู่ไสน่ะ
เพิ่นก็เป็นแม่ครัว
อยู่ริมทางอยู่บ่เอ่ยเพิ่น
ในห้างในหลัก10นี่แหละบ่ได้แม่นคนลาวหรือคนเวียดใด
โอ้
สิไปอยู่คนเวียด
ชื่อจังได๋ชื่อห้านเพิ่นน่ะบางเทื่อกลายไปพอได้ไปอุดหนุนนี่
เนาะทางในบ่จักทางใดแหละทางยังบ่ได้เบิ่งเพิ่นมันน่ะก็ไปนำฮอดเฮือนเอื้อยพู้ไปบัดล้างถ้วยได้สิให้เดือนละล้านแปดเจ้าเฮ็ดหยังท่านน่ะวะเพิ่นว่าแนวนี้นะเนาะ
โอ
สง้สารเจ้าเด้นางเพ็ญไปบ่ไปอยู่นำอ้ายเพิ่นว่า เบิ่งเบิ่งก่อนเด้ออ้ายว่า
เพิ่นว่าให้เจ้าน่ะ
เขาใหญ่กว่าเฮา
เจ้ายังว่ายังบ่ได้ตัดสินใจว่าไปเนาะ
เออ
พังเมืองก่อน
เฮาต้องได้มีเงินค่าทงเนาะเป็นเดือนนี่ชาวนางกินหยังฝากเด้อกินหยังหั้นนะ
เดือนหนึงออกเทื่อนึงบ่ ล้านแปดมันสิกุ้มบ่เอ่ยเพิ่น
เออบ่กุ้มก็เฮ็ดไปเลยน้องจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะจักว่า ผัวใหม่ให้ไปหรือบ่บ่ฮู้
ยันเพิ่นบ่ให้ไป
บ่ได้ฟังความเขานะไป เขาอยู่มีใหม่ก็เรื่องเขาอยู่เป็นนักศึกษาสนใจ
เอ้าเรายันเจ้าถูก
เออบ่ถูกแล้วแฮ่งบ่มีเงินใช้แต่ไผฟังเสือเขา เสือตัวเองน่ะพอแหละ
เราบ่ได้ให้บ่เราบ่ได้แบ่งให้อยู่บ่
ให้อยู่ยืนอยู่
ให้พอได้ซื้ออยู่เนาะ
บ่ ให้ลูกให้เต้าแล้วบ่ได้ให้ข้อยดอกข้อยบ่เอาของเขาดอก
มันหัก โอ้
ให้ลูกให้เต้าแด่ก็บ่หลายเนาะเขาก็บ่เป็นคนมีเนาะ
แม่นเราก็หาเช้ากินค่ำคือกันเนาะไอ้เพิ่น
ก็สร้างเขาก็ให้เท่าใดก็เอาบ่ให้แล้วก็แล้ว
แม่นเพื่อสิได้เนาะปกติแหละเฮ็ดจังได๋ครับเงินก็ เพื่อสิหาได้พี่น้องเอ้ยบ่ง่ายปานใดเดะ เงินนี่ บ่มีเจ้าหายากแท้เนาะ หาบ่ถูกทางนี่ก็หาเบิดปีก็บ่ได้เดะไอ้เพิ่นนี่
แม่นความเฮ็ดทานโอ้ยเอื้อยเบื่อแล้วไปเทื่อเดียวนี่จบ
เบื่อนี่มันไหม้ไก่บ่
มันแดดเด้น้องเอ้ยเฮ็ดบ่ได้ฮ้อนคือไผ
มันฮ้อนยามนี่เนาะ
ฮ้อนคือไผนี่ยามพ้นพ้นก็เฮ็ดบ่ได้มันเปียกมาเลยเด้
ยามช่วงน่ะ บ่ยามนะเอ้ยเพิ่นยามแบบ เดือน12ยามลมมันห่วยๆน่ะคะแนนมันบ่แดดแฮงปานใด
โอ้ยนะฮะเปิดไปหาแหน่พาน้ำใหม่ขายตินั่นสบาย
เกี่ยว ไปหาเกี่ยวข้าวบ่หาจ้างเกี่ยวข้าวบ่
เออหารับจ้างเกี่ยวข้าวดีกว่าแสนห้ามื้อหนึ่ง
ช่วงเฮาแล้วเกี่ยวข้าวนี่นะช่วงเดือน2เดือน3จังซี่มันยังมีโอกาสลมอยู่ไดช่วงนี้
เออ แล้วก็ไปเฮ็ดเนาะแล้วก็ได้เดี๋ยวจะไล่ปีนี้เอื้อยสิปลูกผักปลูกบวบเต็มมาเลยแถวนี้ฮะ
แม่น
โฮมเงินแม่นก็สิซื้อได้เด้เขาหลักก็ไปแล้วได้นะ
โอ้ปลูกมาบวบขายนี่ก็ได้อยู่ไดคำว่าปลูกหลายนี่
เออปลูกแล้วก็พอได้กินในครอบครัวอยู่เนาะ และ
เขาปลูกหลายได้ขายพร้อมไหน
เออเอื้อยเปลี่ยนใหม่แล้วบัดนี้เอื้อยสิมาอยู่เฮือนแหละมาอยู่นำปู่ป้าเด้สงสารปู่ป้าเด้ บ่นอนเอ้ยบ่มาแล้วก็ไปนอนเฮือนหมู่แล้วก็บ่าวก็นอกหัน
โยมันพ่อแม่บ่อยู่เฮือนก็มันก็เศร้าก็มองไปแล้วบ่มีผู้บูรบัด
เขาบ่หานอนเด้ อันนี้เอื้อยแล้วกวาดแป้งยามาแล้ว
ว่า บ่มีผู้ปัดผู้กวาดบ่มีผู้ ห่วยกลกุ้งไม้หญ้าสองกระเทินมันสิหุบแล้วคำว่าเฮามาเรื่อย
อันนี้เอื้อยนี่เห็ดมาเลยแป้งมาเลยเด้ แล้วก็ปลูกผักปลูกหมี่เพิ่นได้ใส่ไป
มีแต่หญ้ายุบแล้วสิแพ้คำบ่มา คันเอามาอยู่ก็ มันก็แปลนแน่ละบ่ว่า สิปลูกมาบวบบ่เอ้ยเพิ่น
ปลูกยังทุกอย่างเลยมักแบบบางๆปลูกไปอย่าปลูกข้างนอกมันสั่งงัวนะมากินนะงัวหลาย ปลูกภายในไปแหละ
เฮาปลูกเฮ็ดฮะเฮ็ดแบบ เฮ็ดลักให้เราข้างมาใช่นี่จะว่าได้เนาะเอาว่า
ข้างก็มันล่ามเอาคือเก่าเด้
ให้มันล่ามขึ้นข้างนี่นะ แบบว่าเฮาขุดเสาเอาไม้มากายให้มันขึ้นถึงอันดินงัวนี่ เฮาเห็นเขาเจ้าเฮ็ดนั่นยัง เขาปิดไปขาย เขาปลูกยามนี่ก็เป็นในหมากมันนะ บวบ เขาเจ้ามักซื้ออยู่แล้วบางบวบได้ จักว่าใครกลัวไปหาเนี่ยใครหมูแดงจัก
โอ้ยแย่บ่ได้เอ้ยเจ็บแหละ บ่ได้
มันครบเนาะ
บ่เป็นเหตุ อยู่ซื่อๆแถวนั้นก็
ปัญญาหางมันครบแล้วบอกไปเพเฮือนหางเพิ่น
จะ ถ่านเด้สิไม่เฮ็ดถ่านดีกว่า มันสิได้เท่าไรเนี่ยแถวแดง เนี่ยก็พอได้กินนี่แหละ
คันใหญ่กินกันยังยากนะเพื่อสิไปเทื่อนึง
ครบเจ็บแต่ คน บ่มักได้เนาะ
ได้เทื่อนึง
บ่ได้หรอก10-20,000น่ะ บ่ได้เคยขายนะ
เบิดมื้อนะ
คนบ่แย่
เคยไปอยู่บ่
เคยพอได้กินนี่แหละ
เคยไปแย่มากินในชื่อเนาะแบบว่าเคยไปแย่มาขายเคยบ่ไอ้เพชร
บ่ แย่บ่ได้ ครบเจ็บแต่แท้บ่ไหว
แย่ ขับเพิ่นบ่ครบแบบมั่งเฮือนนางเพิ่นครบแล้วบ่ตีมัน
บ่ได้ดอก เด้ลมอยู่นะ
หาหน่อไม้กับหาหมูแดงนี่เอ้ยเพชรนี่
น้ำไม้ได้ดีกว่า
หน่อไม้ดีกว่า
ได้แปดทงก็ แสนกว่าแหละ
หน่อไม้ไล่หน่อไม้เนาะหาแถวได้เอ้ยเพชรทางนี้
คือ ท งละ20,000พู้นแหละแถวเฮาพู้นแหละยามพ้นยังบ่มีหยังก็เอื้อสิพาหน่อไม้คือเก่าแหละ
คุณบ่อ อกแถวทางไอ้ทานคุณบ่
เอ้ยออกไปอยู่พุ่นแหละแต่เทื่อก็ได้
โอ้คำอยู่ทางนั้นสิมีอยู่ก่อหน่อไม้เนาะ
นั่นนี่บ่มีนะไผเลย
แถวนี้คือหาบ่ค่อย
สวนเขาเจ้ากินบ่ได้เนาะ
ไปดินี่มีคนคิดฮอดนี่
มานะแม่ตาจอยจะอยู่จ้าจอยจอย
เปิดกล้องบ่ไอ้เพน
มานะแม่มาหาเด้อเปิดเด้อ
เบิ่งเด้อเปิดเด้อเปิดกล้องเปิดกล้องแน่เปิดกล้องแน่
อยู่สิโนอยู่สิโน
เปิดกล้องแน่เปิดกล้องแน่ไอ้เพนจะเห็นหน้านี่ เห็นไหม
เบิ่งเด้อเจ้านะ
กินฮอดว่า
อยู่เชโน่ไม่ไว้แล้วว่าสั่นคิดฮอดเจ้า
เอ้ยบ่ได้แล้วนี่บ่าวผู้หนึ่งอันนี้ยังเนี่ย
กินฮอดว่าจ้อยแฮงเอ
ว่าแอนว่าแอนคน้ก็รอ
บ่แอนว่า
ย
บ่แอนว่า
บอกเลขแน่บอกเลขแน่
บ่ได้ให้เงินข่อยเดี๋ยวก็บ่ได้บอกจะได้
คนบ่ได้มาหาสิดอกว่าง่ายๆ
จอยมาดิมาดิ ป้ากินหล่อแท้
บอกกินฮอดเพิ่นได้ไหนเพชร
คิดฮอดได้อห่านมาได้แม่มาหาเอื้อยนะ เบาแอนว่าห่าน
คู่ขาเพิ่นติดกันต้อนเนาะ
เบาแอนว่า
มาได้กินข้าวเด้อไปเด้อ
มาโลดจำตัวระวังเด้อ บ่มากะยาเจ้านั่นรอแท้แอน
อ้าว
นะฮะ
ใช้ว่าแล้วนะบ่น่ะ
ฮะในใจว่าถือเลขน่ะแล้ว บ้าดิจ้ะ
เดี๋ยววันหน้ากันสิไป
เอามันหนาอยู่วันนี้รู้แหละเจ้าเป็นบ้าวะ มาเลยแม่
วันหน้าสิไป
ก็มาเดี๋ยวนี้แล้วแหละ
มื้อหน้าไปมาบ่เห็นแน่นอนเอ้ยเพิ่น
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
<laughs> เอาพอแหละกินข้าวเลย
อ๋อเอ้ยเพิ่นคิดฮอดเด้อเด้อมาหาเด้อบ่จ้อยเด้อ เราว่าสิมาขอ เราว่าสิขอเงินเจ้าถึงเลข
โอเคโอเค
อยู่ไสนี่น่ะ
ชิโน
อยู่เชโนบ่มีนับเพิ่นไปยังเชโนเนาะ
เอากวาดได้แบบมีหมดนะ
อ๋อตู้
เป็นบากว่านะ
เป็นจังได๋คือว่า คิดฮอดบ่จ้อยแท้
เอาขึ้นหอเราเคยเห็นกันเนาะ คนหูจักกันก็ขึ้นหอ
อืม
เรา
เบาแอนนะสองคนมากับเบาแอน
บ่แอนบ่
เบาแอนบ่ซื้อนะ
บ่แอนชื่อเพิ่นบ่แอนคนบ่รอ
จักเพิ่นเนาะ รออยู่แล้ว <laughs> รอคือแผลก็รอมาได้แหละเนาะคนถ่ายคลิปนะมันก็รอมาได้แหละ
รอบ่ แม่น อ๋อบ่แอนคนรอบัดนี้ข้าย่องคันอยู่ใกล้นี่เว้ยอ่านว่าเราเอาอมยิ้มให้เราแหละ บ่แอนครับ ผู้อื่นยังใครอยู่ บ่แอนคนบ่รอ เอ้ยเพิ่นว่าคนรอ
แม่นรอ
เขาเอ่ยสิมักหุ่นแบบนั้นเด้จะได้
ว้า มาคุณคือบ่เห็นนี่
เอาของผัวข่อยแบบนั้นนะแต่ละคน้
เอาแล ว
ก็คือกันกับเจ้ากับหุ่นคือกันอะไร
ย่อไม่บ่ขึ้นได้บ่แอนนะ
นะ
ย่อไม่บ่ขึ้นแล้วว่าเราเมื่อย
ไม่ได้เลย
ซะเราก็ไปได้ทานเฮาชวนไปทานเราว่าบ่ย่านเมื่อยว่าซั่น
<laughs>
บ่แอนนะ
เป็นแบบว่า
เราว่าย่านเมื่อยย่านเมื่อยก็บ่ไปว่ะเฮ็ดทานไว้ชวนไปเฮ็ดืทานในอาชีพต่อไปอาชีพธุรกิจมืดนำเอ้ยเพ้นว่ะ
อ ม
ช่วงน่ะ
ธุรกิจมืดคืออะไรเผาถ่าน
แม่น พอทานขาย
ถูกสิตายเนาะเป็นบ่
ทุกกยามันแล้วทุกกับมันได้
สบรวยแค่ได้ขายฐานหาข้าวกินก็บ่มีแหละ
เงิน บ้านเมืองหมู่หาเช้ากินค่ำเฮาโดดหาเดี๋ยวนี้กินเลยยังบ่ ยาก
หาไร่กินเลยหาไร่กินรถ
แม่นแม่นแม่น เฮาได้ยินเขาเพิ่นเว้า ว่าหาเช้ากินค่ำ
มันสิบูดนะ บูดได้เพื่อคำ
หาแนวมันอึดวะ
หาอะไรกินโลด
หมู่หาแนวมันอึด ก็เลยว่าหาเช้ากินค่ำเฮาน่ะหา แนวมัน ง่ายเฮาน่ะหาได้กินเลยแบบจักจั่นนี่ติดลงมาแล้วกินเลย
<laughs>
บ่ได้ให้ฮอดมันแฮมคืนได้บ่ไผเด้อข่อย
อืม
ห้องยันยันยันมาแล้วติดเอากินรถ
เพื่อนค้ามันเปลี่ยนไว้
คิดฮอดจะบ่ป้าจอยบ่แอนกะ
แล้วก็นอนละอยู่เนาะไอโอเด้เออโอเด้
ให้เพิ่นมาหาอยู่บ่
โอลี่ได้เห็นประมาณโอลี่
เออ จัดโอก็คิดฮอดอยู่เพิ่นคันมาดิสิบอกเลข
เออพันเคยได้จำได้จอยมาแพงมากับพันอยู่แต่จอยมามันไม่ได้ผ่านเนาะ
บัดข่อยมาเดี๋ยวบ่มา
มือใหม่ก่อน
มื้อใดได้สิพันนี่เนาะ
มือแรงก่อนถึงพัน
มื้ออื่นบ่เลขออก
แม่นหรอบ่ะมันนี่คานเออคานเด้มันนี่
มื้อนี้ มื้อนี้วันอังคารมื้ออื่นวันพุธ
สิพันอยู่บนแรงนะ
มื้อแลงพันบ่เอ้ยเพิ่น
พันแล้วแนวเลขบอกไปสิไปพันคืนเคยนะ เอ้ยเละบักคักๆเลยเนาะเสียดายเด้
ขันคิวนะใครมันมืออื่นออกเนาะยันผันบ่คิวเด้บาดนี้ คิวจน
คนขิวมันก็ขิวอยู่หันแล้วเจ้าก็ได้
ใครอยู่ซะ
เออเป็นว่าแผง
แม่น
ขิวอยู่เลยนะแผงเนาะพันบักคักๆก็ได้
ยันแปลบ่ออกนะยันแปลบ่ถึกนะ
เอาก็แปะออกแล้วก็แปะออกซื่อๆแต่แปะบ่ออกบ่ต้องซื้อแหละ
คันแปลถึกนี่บ่แล้วบาดมันออกคนนี้แปลถึก
<laughs>
บาดมันออกโอ้ยว่ะ
เสียดายเด้อตีว่า
บ่าวไฟชื่อเท่าไหร่เอ็นนี่
อันไหน
นี่
บ่แพงปานใด
งามเนาะ
400,000
เปิด
บ่ได้เลยพ่อแพทย์
ผู้แพทย์ชื่อใหม่ตัวได้อย่างนะ เหลืองแท้
เดืองเหอะ
ปาดเห็ดงู ปาดเห็ดงูเถา
เดืองเดือง
เห็ดงูเถามันเหลืองเหลืองแบบเนาะไอ้เพชรเนาะ
<laughs> บอกก็งามอยู่
มันเหลืองใกล้จะเพื่อใดมันเห็ดงูเถาว่ะเนาะ
งามอยู่
การเห็ดงูใหม่นี่มันเหลืองกว่านี้ เหลืองมันเสื่อมสภาพแล้วนั่นนะ
ของแท้เนาะไอ้พี่เนาะ
เดินเดินก็จะปูหันปูนี่ทั้งหลายเนาะไอ้เพชรทางหลังเนาะ
ก็งามแหละ เคลมดู
อันนั้นดูเต็มหันป้าต้องสับคายบางบวบ
สิปลูกอยู่ปีนี้
มาแข่งบ่
หมากบวบหมากอย่างก็ได้ขายแล้ว ผักนางตูหัวกิ่งไข่ นอค่า ขัดจะให้มีค่ากับปลูกเอา นอพอเพชร
เห็น
แม่น
เขาผู้บ่าวมาสอนเราหดปลูกอย่างนั้นแท้
ผู้บ่าว
แล้วเริ่มละมาสาวนี่
เอ้าผู้บ่าวมาปู่อีกจัง
อ้าวละมาหด ก่อนมาจากไผเห็นนะสาวนี่
ว่าเป็นไผเจ้านี้
เออเห็นเราโยมน้ำ
เออ
แม่นบอกอันเพิ่นเอาอันว่านั่นไปทมเงาไม้ไผ่นะ ก็เอาอันว่าคุยเอาขี้ดินไปทมเงาไม้ไผ่ได้มาหดให้มันออกนอ
เออยาเออยาเขาเรื่องเขาใช่ได้เลย
มันชุ่ม
เพื่อสิเอาใจเอื้อยเพ็ญ
เอ้ยเพ้น บ่ธรรมดา
บ่ธรรมดา
บ่ได้โหยบ่ได้นอนบ่ค่อยดอกว่าตรงๆโลดสะบ่จริงใจดีเนี่ย
เอาแล้ว บ่ได้นอนนำดอกว่าซั่น
ยังบ่ได้แต่งเนาะไอ้เพชรยังบ่ได้อันว่ารู้ล่วงกันยังบ่ได้มีแบบว่าผู้ใดหาผู้นำเนาะ
ค่อยบ่ได้ตากบ่ได้ตากป้าให้แมวกินง่ายดอก
ก็
ว้าเด้อ
บางเทื่อแมวมาลักฆ่าปลากำลังปิ้งอยู่ได้สาเว้ลาเผลอฉะเอ้ยเพน
บ่ได คาบบ่ได้คาบบ่ได้
โอ้ยเคยมีได้เขาว่าแมวมาคาบกินปลา
แน วคาบจังคาบบ่ได้เลยนะ
ยะ แมวนี่แมวยาคูผมว่าส่วนหลายแมวมันแบบว่ามันรักขนาดผมว่า มาคาบกินปลายะ
บ่ได้
เวลาเจ้าของเผลอ
บ่เผลอดอก
บ่เผลอบ่เพ็ญ
บ่
เด็ดขาดเลย
บ่พัน
ปา
แม่นบ่เอ้ยเป็นมันต้องเผลอเหรอวะ
บ่เผลอเจ้ายางมันก็ฮู้แล้วเนาะ
บ่เผลอ
คนที่ยังสิว่าบ่ได้แต่งบ่แปลงสิได้จับมือเอื้อยบ่มีดอก
บาดเผลอพูดแล้วบาดเราสิไปญาติเฮ็ดปวกบาดที่ได้จับมือญาติเฮ็ดปวกกันเดือน6ค้อยนี่
ควรไม่รู้
แถวน่ะ
แม่นบ่ไป
เอาแม่นาลีแน่มาเลยจ้ะ
บ่กูหาเธอจะไปว่าปานนั้นน่ะ
เอาไปหาเฮ็ดปวกมัน ไผก็อยากได้หลายเนาะโยมใช่โยมใช่อยู่อยู่ท้ายจับ
พังแต่แผกเอ้ยจะพังแต่แผก
แน่มึงรถช่วงนี้แหละคอยว่า
แม่นบ่
ต้องได้จับมือช่วงเฮ็ดปวกออก
จักว่าเพื่อฮอดเฮ็ดอันโปเจ้าเอ้ยเปลี่ยนใหม่กันจักเนาะ
บ่เปลี่ยนนะแน่มึงกว่าบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนยังอีกแต่
อ้าวแต่ถ้าเบิ่งก็ เปลี่ยนใหม่ๆให้เท่ละวะ
หันน่ะ เปลี่ยนใหม่
22ไงเนาะ
อ้าโธ่
เฮงหล่อละวะเนาะ
เฮงล่อบัดนี้ซ้ำมันว่าไปอีกล้านช่อง7บาทของเว้านี่
เดี๋ยวหล่อเลยล่ะ
โอ้ สวยเลือกได้ที่เอ้ยเพชรพังว่านี่
เขาก็ มาไก่กันก็สิตีกันหน่อยเนาะบ่
เป่
ป้า
ไก่ดอก
า
ด
บ่เคยเพ้อเด้ก็บ่ยังให้
โอ้อะไรก็ดี
เขาไม่ให้ไก่กันเนาะก็อยู่ไผอยู่มัน
คันว่ามาเห็นกันนี่
ก็เลวกันแล้วนะเนาะผู้ใดก็มักผู้ใดก็มักอะไรเนาะ
บ่แฮง พอดีลำบากใจเนาะไอ้เพนกับมาอยู่กันนะ
บ่ลำบากดอกก็เฉยๆเนาะ
เอ้าผู้บ่าวนั้นลำบากใจ
ก็เรื่องหัวมันดิ
ลำบากใจที่ว่านี่ย่านเจ้านี่ไปเลือกผู้นั้นแหละผู้นี้ลำบากใจ คันว่า
อย่าเป็นนั่นแหละเนาะ
ทั้งที่ว่าไปเลือกผู้นั้นเนาะพ่อแพทย์
แม่น
บัดผู้นี้ได้ซะ ก็สิบุกใจโอ้ยลำบาก
อืม
เอาเก่าพุนได้ที่ผู้อยู่นะผู้ใดบ่ดีผู้บ่อยู่นี่
ใจแล้วนะ
ก็เลือกได้คือกัน
ตัวนี้เนาะที่ว่าให้เอื้อยเพ็ญตัดสินใจคันว่าผู้ใดดีแหละอยู่ได้คันว่าผู้ใดบ่ดีแหละ
บ่อยู่
เอาคำมาโอบก็ยังบ่เอา
ชาตินี้บ่แน่เอาก็พอแล้วพอแล้วเนาะเอาแล้ว
ชาตินี้ คนที่เอาผ่านมาแล้วถือว่า เฮ็ดจังไดก็บ่เอาแล้ว
บุญหลาย คือเอ้ยเพิ่นเอา
ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวขนาดเนาะไอ้เพ็ญ
เกิดมาชาติเดียวน้ำส้มใจหมด
เกิดมาชาติเดียวชาติหน้านี่บ่มีบ่
พอแล้ว บ่มี
บ่มีหว่าเนาะ ย่านบ่มีชาติหน้าคือเพลงเขาเว้านี่แหละคือเพลงเขาห้องนี่แหละ
อ้าวคือบ้านใหม่อยู่แล้วอ่ะมีแต่คนมากกว่านางเพ็ญนั่นว่ะ คนบ้านจำสันคือบ่อึดเนาะมีแต่มากเราคนเดียวนะว่ะ
เอาแล้
เพิ่นว่าแนวนี้
ว
เอ้ามีแต่เจ้านี่บ่มีผัวผู้อื่นมีผัวไปแหละ
เด้ บ่มีแล้วแถวน่ะอูอีก็บ่มีแล้วแถวน่ะ
เนาะ
หากบ่มัก มักแต่
ไปก็มีแต่มาเอื้อยเพ็ญเนาะ
เอ้ยเพิ่นผู้เดียว
แต่ว่าเอื้อยเพ็ญสิงามปานนั้นเนาะคิดละสิตาย
เอื้อยเพชรบัดคนงามไหนคนดูหน้าขาวเปิ้นเวิ้นปานผู้สาวซ้ำน้อย
บ่งาม
เนาะพ่อเพชร
งามดาแดงดิน
แม่น
เว้า คันว่าบ่งามไผสิ มักคนเขาก็มักผู้งามไหน
มันก็งามงามเหมือนโลกแล่
แม น้
วเนาะเขาจะว่าตาแตกได้สิมาเอื้อย
บ่ คันว่าคน บ่งามนี่โอ้ยไผเขาสิปากนำ เขาเห็นกันยังแบบเอิ้นใช่
ว่าเด้อไป
แต่เฮามายังอ๋อโตบัดนี้ไปเห็นหยังมันคือว่าหน้าขาวเปิ้นเวิ้นเฮาจนว่าแม่นบ่พ่อเพชร
ดำแล้วมาอยู่นี่อยู่พุ่นให้ข้าว
พอแพทย์โชว์รูปเมื่อให้เบิ่งมานะเฮาจนอันนั้นได้นะเฮาจนว่าเอ้า
<laughs>
เราไปเฮ็ดโรงงานหยังพ่อแพทย์คือว่าเฮ็ดหน้าขาวเปิ้นเวิ้นแท้ขอหวยนำเอื้อยเพชรมาให้หน่อยเด้อ
อืม
ในนี้แหละเนาะพ่อแพทย์เนาะ
แม่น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 
บอกเพิ่นสุดท้ายแล้ว หากระบอกเช้านี่ฮ่าๆนะ
พี่บ้าเนาะ
ฮ้ายเนาะ
มันออกเป็น แต่ว่านี่
เป็นหาเก้าอันดี
นะเดี๋ยวสิเอาเงินไว้ให้เอ้ยเพิ่น
ก็
โอเคแล้ว
ซื้อน้ำซื้อนี่ก่อนเนาะเอ้ยเพิ่นเนาะอ่ะ
ว่าซั่น ซื้อน้ำก้อนบ่
ใจละ
โดย
กินก่อนกินเย็นๆพอ
ซื้อน้ำเย็น
มีแฮงยาวๆแล้วนะ
ได้นอนกอดผู้บ่าวเนาะแบบ
เออ
ใจให้นะใจให้ร้อนพอได้นอนกอดผู้บ่าวน้อยนะฮะ
ก็ดีก็ดี โอ้ย
โทรหาบ่จ้อยก็วางไว้โพดกินเนาะ
ยิ้มอยู่
ราคากินข้าวอะ
บ่จ้อยค่ากินข้าว
อยู่ กินข้าวอยู่กันได้
อ้าตะ
เพิ่นว่า มื้อใดเพิ่นสิมาหานะ
มาอยู่กันได้
บ่ได้แม่นมื้อนี้ติ
พุ่นแหละหาไปหาแถวเอื้อยกันแหละโดยเนาะ
บ่อนเก่าวะ ปาดตะ
บอก เพิ่นว่าคันว่าไปบัดนี้ให้เอาเหล็กตัดงอกไปนำกระพาไปนำไปตัดไม้ช่วยเพชรในทาสบ่จอย
ฮะเออ
เนาะ
นัดเพิ่นแล้วบ่
ข่อยได้สิบอกเรา
ควงนะ หล่อลายแล้วเด้ได้ก็จิกกันนะ
ให้ไปตัดไม้ มาซอยไอ้เพ้นให้พอ เต่าไว้ให้พอขายไว้
แม่นบ่ แม่นบ่
ก็สั้นหึงเราเผื่อจะพอขายแล้วว่าเอาไปอีชุดนี้สองเตากูจะมา
ไปละจอยมาจอยมา
เนาะ แม่ที่บอกว่าจอยเอาไปตัดมาบานานี่ มาแต่เศร้ารถจึงได้ลาย
เอา
เนาะ
แม่นแม่น
พี่น้องเอ้ยเว้าหยอกนัวหัวม่วนกับไอ้เพ้นหลายพอสมควรมื้อนี้
เนาะ หยอกกันไปเลยเนาะ บ่ว่าหยัง
คันว่าบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะไอ้เพ้น
แล้วบ่ได้ผัวบ่ได้ลูกอันนี้
แม่คันว่าสิเว้าแต่อัน
บ่ บ่ได้ผัวบ่ได้ลูก
ปัญหาซึมเศร้ามันก็สิ
สิตายไปเนาะไปเนาะ
บั่นทอนจิตใจแม่นมันก็สิบั่นทอนจิตใจเฮา
เออลุย ลุยก็ตายถูกก็ตายแสดงว่าเป็นถูกก็ตายไปแหละเนาะ
อ้า
แนวนั้นแหละสุดท้ายมาก็ดี
คนเฮาลำบากเด้น้องเอ้ย
แม่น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 
บ่เหลือ เนาะบ่แพ้สุดท้ายมาแบบนี้แหละไผก็
แม่น
มีก็กินบ่มีก็อดอันนี้เอื้อยนะ
ดีจบๆของคน บ่มีก็หาไปเรื่อย
แม่นเอาโอเค
เรื่อยๆมันบ่ได้
ๆแม่นเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาและพอแพทย์ก็ได้เนาะบอกกันไปเนาะ
โดย แม่นแม่น
เอาพบกันในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ปัจจุบันสุขคน
อ่ะขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเพ่นเด้อ โดย สบายด
สำบายดีสบายีดี